สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพา มาทำการเปลี่ยนหัวเทียนนะครับเจ้า City นะครับ รุ่นนี้นะครับอายุการใช้งานของหัวเทียนก็จะอยู่ประมาณ100,000 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ ยังไม่ถึงแสนครับตอนนี้มันประมาณ 99,050 กว่ากิโลครับ ก็คือยังไม่ถึงแสนดีอุปกรณ์นะครับที่จะต้องถอดนะครับก็จะมีนะครับ จะมีน็อตเบอร์ 10นะครับที่ ยึดคอยไว้อย่าง ละตัวนะครับ นี่น็อตเบอร์ 10ทำการคลายเลยนะครับก็ถ้าเกิดมีประแจ2หุ่นนะครับก็จะดีมากนะครับแต่พอดี ประแจ2หุ่นผม ไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ ตัวที่1นะครับ หาที่ไว้ดีๆ ตัวที่2จากนั้นนะครับเราก็ดึงคอยออกนะครับลองดึงดูนะครับว่าสายระหว่างสายสีน้ำเงินที่ติดกับคอยเนี่ยมันแน่นไหมครับถ้าแน่นถ้าดึงมาแล้วมันรู้สึกแน่นก็ทำการปลดก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันพอจะดึงออกมาได้ก็ไม่ต้องปลดก็ได้นะครับ มีระยะอยู่นะครับ สำหรับนะครับเพื่อนๆที่จะถอดออกมาทำความสะอาดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดออกมาเลยดีกว่าครับ ตอนการถอดนะครับก็ใช้ไขควงปากแบนเล็กนะครับงัดตรงนี้นิดนึงนะครับอย่างงัดแรงนะครับเพราะว่า พลาสติกมันอาจจะกรอบได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในจุดที่เกิดความร้อนนะครับ งัดเสร็จก็ดึงปลั๊กออก ผมจะถอดมาทำความสะอาดดีกว่า เราก็เรียงไว้ให้เป็น จุดแต่ละสูบนะครับ เพราะว่าเวลาเอาประกอบเข้าไปมันจะได้อยู่ตำแหน่งของมันเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการถอดหัวเทียนเลยนะครับตัวนี้จะเป็นบล็อกเบอร์ 16 นะครับ เป็นแบบ ดูดหัวเทียนด้วยนะครับแล้วก็มันสามารถเคลื่อนได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น3หุ่นนะครับมีข้อต่อลดขนาด ได้แล้วนะครับ ตัวนี้มันจะดูดติดมาครับมันเป็นผมซื้อแบบว่าเป็นตัวที่สามารถดูดได้นะครับ นี่เป็นหัวเทียนสเปคเดิมจากศูนย์นะครับ เป็นเบอร์ DIFR 6D 13D นะครับ ก็เอาไปเรียงไว้ตาม สูบนะครับตาม เลขของสูบ เพราะว่าเราจะได้เช็คได้นะครับว่าสูบตัวไหนมัน มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นสูบที่2นะครับ การเผาไหม้ก็ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยรั่วอะไร ตามจริงหัวเทียนมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่พอดีว่ามันถึงระยะที่ต้องเปลี่ยนนะครับผมก็ ไม่กล้าที่จะ เสี่ยงใช้งานนะครับเพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะเดินทางบ่อยนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหามามันจะ ไม่อยากซ่อมกลางทางนะครับ ก็เลยกะว่าถึงระยะเวลา ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็ไล่ถอดแต่ละสูบออกมานะครับ นี่เป็นสูบ3นะครับ หัวเขี้ยวยังดีอยู่นะครับก็การเผาไหม้ก็สมบูรณ์นะครับ ไม่มีการแลบไม่มีการรั่ว นะครับ หานี่เลยครับ สูบ4นะครับ ยังดีเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ อันนี้การ ดูหัวเทียนคร่าวๆนะครับผมก็จะแนะนำนะครับ แหวนนะครับ จะไม่สามารถถอดได้นะครับของ NGK แท้นะครับจะไม่สามารถถอดได้ครับแล้วก็ ปลายนะฮะจะเป็นปลายแหลมนะครับ แล้วก็ตัวเซรามิกด้านในก็จะเป็นสีขาวนะครับจะไม่เงานะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ จุดปั๊ม จะมีตี ตานะครับเป็นเลข4ตัวนะครับ จะอยู่ระหว่างกลางๆนะครับ แล้วก็ นี่ครับตัวสกรีนนะครับก็จะอยู่จุดกลางๆนะครับจะไม่ขึ้นสูงเกินไปหรือจะไม่ต่ำเกินไปนะครับแล้วก็จะเป็นสีออกฟ้าๆนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้เบอร์ที่ผมเลือกใช้ก็คือ IZ FR 6K 13นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เบอร์ที่ออกจากศูนย์นะครับแต่ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ จุดที่ดูอีกนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ตัว J ก็จะเป็น J ที่ไม่มีขีดข้างบนนะฮะ J ที่ไม่ได้ตอกเหมือนตัว T ครับคือเป็น J ธรรมดาเลยนะครับ J แปนนะฮะ จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จุด การแต้มก็จะสวยงามนะครับ ความ ละเอียดของเนื้องานตรงนี้ก็จะเป็นผิวเรียบๆนะจะไม่มีขรุขระนะครับ ความโค้งนะฮะจะโค้งได้แบบนี้ฮะจะไม่เหลี่ยมเป็นหยักนะครับ ของปลอมจะเหลี่ยมเป็นหยักนะครับ แล้วก็ จุดไหนนะฮะ ก็จะเป็นสีแบบประมาณนี้นะฮะสีจะออกแบบสักๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็จุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเล็กนะฮะจุดจะไม่ใหญ่นะครับจุดจะเรียบๆนะฮะ เนี่ยฮะจะเป็นแบบงานจะออกมาดีนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างก็ดูเรื่องราคานะครับราคาก็จะไม่ถูกเกินไป อันนี้เป็นของแท้ติดรถนะครับ เป็นเบอร์นี้นะฮะส่วนที่ผมใช้จะเป็นเบอร์ที่ NGK ขายเองนะครับ ในท้องตลาดก็เลือกซื้อนะครับระวังของปลอมด้วยนะครับเลือกซื้อร้านที่ไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ดูที่ราคานะครับอย่างผมซื้อนะฮะชุดหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ เป็นสเปค 100,000 โลเช่นกันนะครับ แล้วก็ ตรงแม่เหล็กตรงนี้นะครับมี หลายคนก็บอกว่าถ้าเป็นของปลอมจะดูดติด แต่ถ้าเป็นของแท้จะดูดไม่ติด มันก็ เทียบไม่ได้นะครับเทียบไม่ได้ ทางโรงงาน เขาบอกว่าบางโรงงานประกอบมาก็ติดนะครับก็สามารถดูดติด บางโรงงานประกอบมาก็ดูดไม่ติดอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับทางเทคนิค ต้องสอบถามทางโรงงานดูนะครับแต่ บาง ของแท้บางอันนะครับบางเบอร์ครับก็ดูดติดแต่ติดไม่มากนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแม่เหล็กนะ อันนี้ดูดไม่ติดนะครับไม่ติด ไม่ติด แต่จุดอื่นติดนะครับ จุดอื่นก็ติดนะครับ เนี่ยติดแต่ตัวนี้ไม่ติดนะฮะ แต่ตัวที่ผมใส่เข้าไปนะครับมันก็จะติดหน่อยหนึ่งนะครับจะติดไม่มากนะฮะติดอยู่แต่ติดไม่มากนะครับต้องขออภัยที่ไม่ได้ทำให้ดูนะ แต่ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่ติดเลยนะครับ อันนี้ก็จะ ลืมบอกไปนะของแท้ก็จะมี คราบขาวๆครับเป็นคราบแป้งนะฮะเป็นผงอะไรสักอย่างหนึ่งครับที่เขาเอาไว้ใช้ เวลาเขาประกอบนะครับหัวเทียนเขาจะมีอยู่ในตรงโพรงตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันการรั่วของ กำลังอัดนะครับ เป็นคราบขาวๆแบบนี้ฮะ ถ้าเป็นหัวเทียนแท้นะครับเวลาแกะกล่องออกมามันจะมีคราบ ขาวๆตรงนี้ด้วยนะครับเป็นคล้ายๆผงแป้งนะครับ ของแท้จะมีของปลอมก็จะไม่มีนะครับเวลาเราถอดออกมานะครับตรงไอเนี้ยมันจะแลบเป็นสีเหลืองๆเลยนะครับแล้วก็ การเผาไหม้จะไม่สมบูรณ์ดีนะครับจะเป็นดำๆคราบแล้วก็เขี้ยวอาจจะกุดก็ได้นะครับเขี้ยว ข้างล่างนะครับอาจจะกุดนะครับถ้าเป็นหัวเทียนปลอมนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยครับ ตรงรอยตรงเนี้ยอาจจะมีคราบเหลืองๆนะครับ แล้วก็จะหัวเทียนจะดำมากนะครับเกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่พอเป็นสายช่างนะครับที่พอจะมีมิเตอร์นะครับอันนี้เขาเรียกว่ามิเตอร์นะครับ เอาไว้วัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับจากเว็บต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ YouTube ต่างประเทศครับเขาจะบอกว่านะครับหัวเทียนแท้นะครับจะมีค่า ความต้านทานอยู่ที่ประมาณนะครับประมาณ4กิโลโอห์มถึง10กิโลโอห์มนะครับแต่ละเบอร์แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ มาดูตัวนี้นะเดี๋ยวเปิดไฟด้วยโอเค อันนี้เป็นหัวเทียนเดิมนะครับที่ผมเพิ่งถอดออกมาเมื่อกี้นะครับ การวัดหัวเทียนนะครับของปลอมนะฮะ มันจะ มีค่านะฮะมากกว่าที่ผมบอกไว้นะครับคือ4ถึง10กิโลนะครับ อันนี้หัวที่1นะครับวัดได้4นะฮะ 4.1 กิโลโอห์มนะครับ 4.1K นั่นแหละครับ ตัวนี้นะครับ 4.72 นะครับ ตัวนี้นะมีรอยแลบนิดนึงนะฮะ ตัวที่3นะครับ 4.4 นะฮะประมาณนี้นะครับ ตัวที่ 4 4.3 อันนี้คือหัวเทียนแท้นะครับ ค่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเจอหัวเทียนปลอมนะครับ ค่ามันจะโดดเลยนะครับ เกินกว่ามาตรฐานเลยนะครับ ผมก็ลืมนะครับวัดตัวที่ผมใส่ให้ดูนะฮะแต่ว่า มันก็จะอยู่ราวๆ5กว่าๆนะครับของเบอร์ตัวนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ หัวเทียนแท้นะฮะ การดูหัวเทียนแท้นะครับ อันนี้ผมเอาหัวเทียนแท้มาให้ดูนะครับว่ามันดูจุดไหนได้บ้างนะครับ นี่ฮะ รอยตรงกลางมันก็จะเป็นเล็กๆนะครับ เป็นจุดเล็กๆนะฮะเป็นรอยไม่ใหญ่มากนะครับ เนี่ย รู้เห็นหรือเปล่านะครับ เป็นรอยเล็กๆนะฮะงานก็จะ งานสกรีนนะฮะจะเป็นสีฟ้าๆนะฮะจริงๆแล้วก็จะอยู่ตรงกลางๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราลูบนะครับลูบที่ตัวอักษรมันจะไม่นูนขึ้นนะครับ แล้วก็เวลามองผ่านเงานะครับ มันก็จะเป็น เรียบๆนะครับ มันจะไม่เป็นรูปคลื่นนูนๆในตัวอักษรนะครับ พวกกระเบื้องเคลือบเซรามิกเนี่ยมันจะเนียบไปเลยนะครับ มันจะเรียบไปเลย นี่ครับ รูปดูก็จะไม่นูนๆนะครับ จะไม่โผล่ออกมานะครับ แหวนนะครับ ถึงแม้จะเป็นของใหม่หรือว่าใช้ไปแล้วนะครับ ก็จะไม่สามารถถอดออกได้นะครับ จะไม่สามารถล่วงลงได้นะครับ นี่คือของแท้นะครับ จะล็อกอยู่แค่นี้นะครับ ล็อกอยู่ประมาณเนี้ยก็จะไม่สามารถออกได้ นะฮะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม การทำช่องก็ประมาณนี้นะครับ ให้ เพื่อนๆได้ service รถไปด้วยกันนะครับสำหรับคนที่ใช้ รถรุ่นเดียวกันกับผมอยู่นะครับ โอเค เราทำการใส่เข้าไปนะครับ โดยการ ใส่เข้าไปในบล็อกนะฮะ ห้ามหย่อนลงไปนะครับ โอกาสที่หัวตรงนี้จะไปกระแทกกับบาร์ มีนะครับ แล้วก็เกลียวก็จะอาจจะไปกระแทกโดยตรงนะทำให้เกลียวเสียก็ได้นะครับ ให้เราใส่ เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการหมุนด้วยมือก่อนนะครับ หมุนจนสุดด้วยมือนะฮะ ตัวนี้ผมใส่เข้าไปเลยเพราะว่ากัน พวก สิ่งแปลกปลอมเข้าไปนะครับ เพราะว่าผมจะไปนั่งทำความสะอาดคอยอีกครั้งหนึ่งก่อน ผมเลยใส่ตัวนี้ไว้ก่อนเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการขันนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ประกอบกับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขันน็อตเบอร์10อย่างละตัวนะครับ ติดปกติ นะครับ เครื่องนิ่ง เครื่องเดินเรียบ ปกตินะครับไม่สั่น นะครับ โอเค คร่าวครับสำหรับรถที่มีอาการหัวเทียนบอดนะครับหรือว่าเจอหัวเทียนปลอมนะครับก็คือ เวลาสตาร์ทรถนะครับเวลาเปิดแอร์เปิดอะไรนะครับ รอบเครื่องมันจะกระตุกกระตุกนะรถเหมือนมีอาการกระตุกกระตุกนะครับเวลาเร่งออกตัวอย่างเงี้ยครับแล้วก็ จะไม่ค่อยมีแรงนะครับเหมือนจะสะดุดสะดุดหน่อยนะครับไม่ค่อยมีแรงเวลาออกตัวนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับลองมานะครับถ้าเกิดเจออาการก็ให้ลองมาเช็คดูที่หัวเทียนนะครับ ว่า หัวเทียนเราบอดหรือเปล่าครับอย่างรถผมเดิมๆนะครับตั้งแต่ออกจากศูนย์มา ถ้าเป็นอาการนี้ก็ ถ้าถึงแสนโลก็ให้เปลี่ยนหัวเทียนไปเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนหัวเทียนมาแล้วก็ให้ถอดดูหัวเทียนเช่นกันครับเพราะอาจจะโดนหัวเทียนปลอมนะครับแล้วก็ อาการที่หัวเทียนบอดไฟรูปเครื่องมันจะไม่โชว์นะครับอาการหัวเทียนบอดไฟรูปเครื่องไม่โชว์ครับอาการจะมีอย่างที่ผมบอกไปครับจะกระตุกกระตุกนะฮะแล้วไม่มีแรงนะไฟ รูปเครื่องในหน้าปัดไม่โชว์นะครับ โอเคนะครับถ้าเกิดชอบคลิปที่เป็นสาระมีประโยชน์แบบนี้ก็ฝากกดติดตามให้ช่อง บอย ppc ด้วยนะครับแล้วเราจะมาดูแล รถไปด้วยกันนะครับผมขอบคุณมากครับ